และที่อยู่เบื้องหน้าของท่านนั้น มันคือถ้ำแห่งความรกร้างซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานา และที่สำคัญ มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย และเราก็ได้พบกับเจ้าเทอราโนดอน ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา จับจ้องสิ่งที่เคลื่อนไหว โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง
ไหนอยู่ไหน โอ้โห
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้น
มืดเลย
ไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเว้น
ว้าว
ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่ในรถ เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์หรอกนะ
อืม
ผ่านจากถ้ำรังไข่โอ้โห เจ้าบอนโทโซรัส
อืม
มันคือยักษ์ใหญ่คอยาวเจ้าแห่งหนองบึง
โอ้ย
มันคือไดโนเสาร์ ซึ่งถือกันว่า เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลก
เออ ฮะ มืดเลย
และที่ใหญ่สุดๆเห็นจะได้แก่เจ้าโซโลพอด ซึ่งมีน้ำหนักถึงสามสิบตัน หรือเท่ากับช้างห้าเชือก ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชอบกินพืชเป็นอาหาร หนองบึงแห่งนี้จึงเป็นขุมทรัพย์
ตอนนี้ตามวิทยาศาสตร์บอกว่า
แห่งอาหารของพวกมัน
แค่ยิงตามไม่นี่นะ
และใกล้กันนั้น
ตามโครงกระดูกเฉยๆเพราะว่า
เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
คือถ้าเกิด มันยังไม่ได้มีขนไม่มี
ขวามือนั่นไง
ยังไง
อะไรเพราะ
มัน
มืดแล้ว
ถ้าเกิดเอาแมว
มีชื่อว่า ไทรซีราทอป
เอาแมวไป
หรือ
ทำแบบนี้ไม่ก็สภาพไม่ต่างกันเลย
ไทรเซราทอป ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว มันมีเขาสามเขา มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัวต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่ก็ยังดีที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาว และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้ มันไม่กินคน มันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
โอ๊ะอื้อหือ
เมื่อมีธารน้ำตก
ขับดีๆพี่ฟ้า
ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่า
โอ้โห
น่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว จากนั้นมา
มีมนุษย์
สัตว์ที่มีชีวิต
ถ้ำคนป่า
ก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก
คนป่านะ โอเค
ว่ากันว่าน้ำบึงร้อนนั่นแหละ
มืดเลย
คือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค
นี่ไง
และของพวกเรา
สวัสดีจ้าทุกคน
เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น
<laughs> คนป่า
ฝังที่อาศัยตามถ้ำตามแนว
เฮ้ย
นะครับ
เชิงเขาที่มีหิมะ
ทายเลย
อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำ
เฮ้ย
ความอุดมชุ่มชื้น
<laughs>
ทายนะ
ซึ่งมนุษย์ยุค สามารถหาอาหารกินได้
อันนี้นะครับ
โดยการล่าสัตว์ด้วย
อันนี้ล่าสัตว์นะครับ
และไม้
มี
เครื่องนุ่ง
ล่าสัตว์ชนเผ่าโบราณนะครับ
ก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่น และใกล้กันนั้น ไอ้เขาหลังหนา เหมือนขนเม่น
ไอ้ตัวมีเขาอ่ะ
พันธุ์นี้คือ แองคิโลซอรัส ทั้งลำตัวบึกบึน
นี่สเต็กโกโรส
ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ จนไม่มีใครกล้าต่อแยกับมันได้เอาละทุกคน เส้นทางนี้ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ มีทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม
นี่ไงโคโดโมด้านนี้มืดเลยครับ
สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก
พนันกันนะ
พาซีเซฟาโรซอร์
พูดนั่นไหนพูดนั่นไงกี่รอบ
ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน
ตาจริงด้วยท่านี้ท่าที่เราไปเนื้อไปเยอะเหมือนกันนะ
ช่างเหมือนกับแพะภูเขา ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกันโดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ และที่ตรงกันข้ามนั้น เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไง
นั่นไง
สเตโกซอรัส ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่งที่สันหลังมีเกล็ดใหญ่
อันนี้หลับอยู่ใช่ปะ
คล้ายหนามงอกเป็นแผงเรียงกันและเกล็ดที่ว่านั้น มันมีไว้เพื่ออะไรกันนะ ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไง
พวกปี๊บ
ณจุดนี้ ความดุร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เพราะเราได้เข้าถึงเขตอันตราย ของพวกไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูลต่างๆที่ขึ้นชื่อลือชาเห็นจะได้แก่ ไทแรนโนซอรัส บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเหล็ก
ไทโรโนโซลัส
อยู่บนหลัง จัดว่าหายากชนิดหนึ่ง และทางด้านซ้ายมือนั่นไง เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง มีหงอนที่หัว ปากคล้ายเป็ด มีชื่อว่าพาราซอร์ ดูสิหงอนของมันช่างยาว แถมยังกวงเป็นโพรง เหมือนกับเป็นโพรงลมที่มีไว้เพื่อการหายใจ แต่ที่แน่ๆมันอาจหายใจไม่ออกก็ได้ ถ้าหากเป็นเหยื่อของเจ้าไทแรนโนซอรัสอันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
จับดีๆจับดีๆ
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเล็กซ์หรือไทแรนโนซอรัส จะมีใครบ้าง ที่ไม่รู้จักถึงความร้ายกาจ ที่กินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร
ไม่ไม่อินโทรถึงไปโดน
มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมันยืน จะสูงราวห้าเมตร และมีความยาวจากหัวถึงหาง พละกำลังจากท่อนขาอันใหญ่โต ซึ่งเต็มไปด้วยฟันกล้าแม้มือจะเล็กแต่ก็มีกรงเล็บที่แหลมคม กรามและหัวใหญ่โตเขี้ยวงงราวกับคมเขี้ยวนั้นสามารถขบเคี้ยวเหยื่อ และฉีกให้เป็นชิ้นๆในพริบตา คุณจะลองให้มันหิวดูเล่นบ้างก็ได้นะครับ ไกลออกไป คือไดโนเสาร์พันธุ์ เจ้านั่นกำลังหนีใครอะไรสักอย่าง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราขอเตือนคุณว่า พวกเราทุกคน กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะที่นี่ มหันตภัย กำลังคืบคลานมา เราขอให้ทุกท่านเตรียมตัว เตรียมใจ และอยู่ในความไม่ประมาท มีสิ่งใดที่ไม่พร้อม
แอบกัน
โปรดกรุณาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้นำทางท่าน และในเมื่อทุกคนพร้อม
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะเข้า อือหือ โอ้โห
ไม่ฉากหลังทำเป็นฉากภูเขาไฟระเบิดไหม
ที่ช้างนะครับ ช้าง ช้าง
นี่ไอ้ช้างไฟฟ้า
ช้าง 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 ช้าง
กูได้มาดูหมาป่าคุกคุณอ่ะ
ไฟสวยมากเลย มาจากข้างนอก